นายณภัทรมีเสียอาการโดนแซว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเชียร์อยู่ มียิ้มเขิน ก่อนเตะลูกโทษโดนกล้อง พอตามส่องไอจีใบเฟิร์นเชียร์อยู่จริงๆ น่ารัก เรียกว่าเป็นงานใหญ่ที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นอย่างมาก สำหรับการกลับมาของงานบอลช่อง สาม ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นที่สนามฟุตบอล ศูนย์กีฬาธรรมศาสตร์รังสิต ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเหล่าดาราพระเอกนางเอกในสังกัดช่อง สาม ตบเท้าเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยหนึ่งในโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆ ฮือฮากันไม่น้อย คือช็อตเด็ดที่พระเอกหนุ่มนายณภัทรกำลังจะยิงลูกโทษ ได้มีเสียงแซวดังขึ้นมาว่า นายสู้ๆ ใบเฟิร์นเชียร์อยู่นะ ทำเอาหนุ่มนายหลุดยิ้มแบบเขินๆ ดูเสียอาการสุดๆ ก่อนเตะลูกโทษไปโดนกล้องถ่ายทอดสดของงานแบบเต็มๆ ซึ่งลูกโทษดังกล่าวกรรมการบอกว่า ฟาวล์ เพราะโกลพุ่งออกมาก่อน จึงได้เตะใหม่อีกครั้ง และก็สามารถยิงลูกโทษเข้าประตูได้อย่างงดงาม ท่ามกลางเสียงเฮสนั่นของเพื่อนร่วมทีมและผู้ชม ขณะเดียวกันก็มีอีกคนที่ถึงแม้ไม่ได้ไปงาน แต่ก็ส่งใจเชียร์นายณภัทรอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงโชว์ในงานจนมาถึงจังหวะเตะลูกโทษ ก็คือสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเอง เพราะเจ้าตัวได้เกาะติดงานฟุตบอลช่อง สาม ทางทีวี และยังได้โพสต์ ไอ จี Story แท็กหาหนุ่มนายด้วย ซึ่งหนุ่มนายก็ได้รีโพสต์ลง ไอ จี Story ของตัวเอง พร้อมอีโมจิหน้ายิ้มแบบปลื้มๆไม่เบา เรียกว่าศึกนี้แม้บอลจะแพ้แต่หนุ่มนายก็ทำผลงานออกมาได้ดี แถมยังมีกำลังใจที่ดีสุดๆอีกต่างหาก เห็นโมเมนต์นี้แล้วทำเอาแฟนๆหุบยิ้มแทบไม่ได้เลย